อุปกรณ์ราคาถูกแบบนี้นะครับ เราสามารถนำมาชุปแข็งได้งบ0 บาทนะครับ มันจะง่ายได้ขนาดไหนไปชมกันเลยฮะ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราทำการเตรียมเตาแก๊สแบบนี้มานะครับสำหรับคนที่ไม่มีเตาแก๊สแบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้เตาถ่านแทนได้เช่นกันนะครับ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการวางลงไปนะครับ เราจะใช้ความร้อนในการชุปแข็งเหล็กนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการเปิดทิ้งไว้นะครับ โดยประมาณ 1-3 นาทีนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเผามาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ สังเกตได้ว่าประแจของเราเนี่ยเริ่มแดงแล้วนะครับ อุปกรณ์ตัวถัดมานะครับ ที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ซึ่งเป็นน้ำมันเครื่องที่เราใช้แล้วก็ได้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องที่เราถ่ายออกมาจากรถเครื่องก็ได้เช่นกันนะครับ น้ำมันเก่าก็ได้นะครับ ก็ให้ทำการนะครับนำเหล็กที่เรา นำมาเผาเนี่ยที่มันแดงอย่างนี้นะครับ ก็ให้ทำการ นำไปจุ่มกับน้ำมันเครื่องที่เราได้เตรียมไว้เลยนะครับ แบบนี้ จุ่มไปเลยฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เราก็ต้องปล่อยให้มันเย็นนะครับ เราไม่ต้องเอาออกมานะครับ ปล่อยให้มันเย็นในน้ำมันเครื่องไปเลยนะครับ เหล็กของเราก็จะแข็งตัวโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่นิยมใช้กันมากที่สุดนะครับสำหรับคนที่ไม่มีน้ำมันเครื่อง ใช้น้ำเปล่าแทนก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับสำหรับคนที่กำลังชมคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะโอเคแล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปครับผม